สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MenamPodcast นานาสาระของเหล็กกล้าและเหล็กสแตนเลส ตอน สแตนเลสสตีลที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิสูง ในวันนี้ทางบริษัทได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉัตรชัยสมศิริ อดีตหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโลหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีประสบการณ์การสอนและวิจัย ทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงงานอุตสาหกรรมมามากกว่า สี่สิบ ปี ขอเชิญพบกับวิทยากรเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสเตนเลสที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิสูงนะครับ เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่าสเตนเลสสตีลนั้นน่ะ เนื่องจากการมีโครเมียม จึงทำให้มีคุณสมบัติเด่นอยู่สองประการ คือความสามารถในการต้านทานการผุกร่อน และความสามารถที่จะต้านทานการเกิดสเกลที่อุณหภูมิสูง สเตนเลสสตีลเนี่ยนะครับ ปริมาณของโครเมียมที่มากขึ้นเนี่ยจะทำให้สเตนเลสมีความสามารถในการต้านทานการผุกร่อนที่เพิ่มขึ้น และทำให้การเกิดสเกลนั้นยากขึ้น มีการทดลองที่นำเหล็กแผ่นไป อบที่อุณหภูมิ เก้าร้อยแปดสิบ องศา เราจะพบว่าเนื้อเหล็กเนี่ยอาจจะสูญเสียน้ำหนักได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการเกิดสเกลขึ้น แต่เปอร์เซ็นต์ของการเกิดสเกลเนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเราเติมโครเมียมเข้าไปในเนื้อเหล็ก ในระหว่างช่วง ศูนย์ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จนเมื่อโครเมียมขึ้นไปถึงระดับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักของเหล็กที่หายไปก็จะคงที่เหลือเพียงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการเลือกใช้สเตนเลสให้เหมาะกับอุณหภูมิเนี่ยให้พิจารณาจากปริมาณของโครเมียมเป็นหลักนะครับ ตัวอย่างเช่นเกรด สี่สองศูนย์ ที่มีโครเมียม สิบสองถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิแนะนำสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ องศาเซนติเกรด เหล็กเกรด สี่สามศูนย์ ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ มีโครเมียมอยู่ระหว่าง สิบหกถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ได้ถึงแค่ แปดร้อยสิบห้า องศา เกรด สามศูนย์สี่ ที่มีโครเมียม สิบแปดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ใช้ได้ถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า องศาเซนติเกรด เกรด สามศูนย์เก้า ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโครเมียมสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อุณหภูมิการใช้งานก็ขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันเก้าสิบห้า สเตนเลสเกรด สามหนึ่งศูนย์ กลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น super austenitic เนี่ย โครเมียม ยี่สิบสี่ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ถึงอุณหภูมิ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ดังนั้นการเลือกใช้ stainless steel ที่เหมาะสม ก็เราก็ต้องเลือก ให้ stainless steel นั้นมีปริมาณของโครเมียมที่เพียงพอและเหมาะสมกับอุณหภูมินั้นๆ ปัญหาของการใช้งาน stainless steel ร่วมกับเหล็กกล้าคาร์บอน มีประการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือความแตกต่างของการยืดตัวเมื่อถูกความร้อน ซึ่งเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของการขยายตัวจากความร้อน ภาษาอังกฤษคือ coefficient of thermal expansion โดยที่ Austenitic Stainless Steel นั้นมีค่าสัมประสิทธิ์ของการขยายตัวเชิงเส้นอยู่ที่ สิบเจ็ด พี พี เอ็ม part per million ต่อองศา หรือ สิบเจ็ด ส่วนในล้านต่อองศาเซนติเกรด ในขณะที่เหล็กมีสัมประสิทธิ์ของการขยายตัวอยู่ที่เพียง สิบสอง พี พี เอ็ม ต่อองศาเซนติเกรด หรือต่างกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมองว่าการยืดตัวแค่ สิบเจ็ด พี พี เอ็ม ต่อองศานั้นน่ะมันน้อยเหลือเกิน อันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟัง ในกรณีของการนำ Austenitic Stainless Steel ยาว สาม เมตร นำไปใช้งานที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซนติเกรด เราจะพบว่า Stainless ท่อนนี้จะมีการขยายตัวถึง เก้าจุดสาม มิลลิเมตร ดังนั้นโอกาสที่ เหล็กกล้า Stainless Austenitic จะมีการโก่งคดงอก็เป็นไปได้มากกว่าเหล็ก อีกปัญหาหนึ่งของการใช้งาน Stainless Steel ที่มีโครเมียมสูง ระหว่างอุณหภูมิ สามร้อย ถึง เจ็ดร้อย องศาเซนติเกรด เป็นเวลานาน ได้แก่การเกิดของ Sigma Phase ขึ้น ซึ่งตัว Sigma Phase เนี่ยมันจะเป็นเฟสผสมระหว่างเหล็กกับโครเมียมอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่ง Sigma Phase เนี่ยมีผลกระทบกับเนื้อเหล็กสเตนเลสอยู่สองประการคือหนึ่งมันจะทำให้ โครเมียมรอบๆข้างของมันเนี่ยมีค่าลดต่ำลง และอันที่สองก็คือตัว Sigma Phase เองเนี่ย เป็นเฟสที่มีความเปราะอย่างสูง ดังนั้น Stainless Steel ที่มีโครเมียมสูงก็ต้องระวังเรื่องการเกิด Sigma Phase ในการใช้งาน Stainless Steel ที่อุณหภูมิสูงนั้นนะปัญหาอีกประการหนึ่งคือการเกิด creep การเกิด creep นี่ก็คือการภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นการห้อยตัวเนื่องจากค่าของความแข็งแรงลดน้อยลง ในกรณีโดยทั่วไปเราถึงจะพบว่า Stainless Steel ที่เหมาะสมกับการใช้งานที่อุณหภูมิสูงนั้นจะมีนิกเกิลและโมลิบดีนัมเพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มค่าความแข็งแรงของ Stainless Steel และลดโอกาสการรวมตัวระหว่างโครเมียมกับเหล็กจนเกิด Sigma Phase ขึ้น วันนี้ขอจบพอดแคสต์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาสั้นๆเกี่ยวกับการเลือกใช้ Stainless Steel ที่เหมาะสมสำหรับงานอุณหภูมิสูง พบกันในตอนหน้านะครับ ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามฟังกันมา ถ้ามีคำถามหรือ อยากจะให้เพิ่มเติมประเด็นใด ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางหน้าปกคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ในวันนี้ก็ขอจบในหัวข้อเรื่อง สแตนเลสสตีลที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิสูง ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณครับ